สวัสดีครับ นี่คือรายการเสือใหญ่ IT News นะครับ วันนี้เป็นข่าวประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในรอบของเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ข่าวเยอะหน่อยเกือบเจ็ดสิบข่าวได้นะครับ มา มาข่าวแรกกัน Haier Sync นะครับ สมาร์ทโฟนที่มีความสามารถกันน้ำกันฝุ่นละอองนะครับ พร้อมระบบระบบปฏิบัติการ Aliyun โอ เอส นะครับ ระบบนี้ก็เป็นระบบที่ประสานกับ Android นะครับ ผสมกับ Cloud Computing ของบริษัท Haier นะครับ Haier เป็นบริษัทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เราอาจจะเห็นโฆษณาที่โฆษณาตู้เย็นที่มีระหว่างชายหญิงคุยกันบอกว่าตู้เย็นยี่ห้ออะไรอ่ะแล้วผู้ชายก็บอก Haier อะไรประมาณนี้ มาดูสเปคมือถือกันนี้กันนะครับ ก็ตัว Haier Sync นะครับ เป็นจอสัมผัส แอล ซี ดี ความละเอียด แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล จอกว้าง สี่ นิ้ว กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สาม ล้าน ถือว่าสูงสุดในประเทศ เอ้ยในโลกตอนนี้เลยนะ กล้องหลัง ห้า ล้านนะครับ ความเร็วหนึ่ง เอ่อ ซี พี ยู หนึ่ง กิกแค่ว่าจะเป็น Single Core อยู่ แล้วก็รองรับการ์ดหน่วยความจำแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ รองรับเทคโนโลยี สี่จี แล้วก็แบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์โดย Haier กล่าวว่าจะจำหน่ายสมาร์ทโฟนรุ่นนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน ราคาประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทไทยเท่านั้นเอง ถูกมากเลย ตามมาด้วย Samsung Show Series ห้า Ultrabook Touch and Ultra Convert Convertible นะครับ กางจอได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา เรียกว่าประกบทับเป็นแท็บเล็ตได้เลยนะครับ แล้วก็มี Sony เปิด Reader Store นะครับ อ่าน e-book ผ่านหน้าเว็บ แล้วก็ Oppo Find สาม นะครับ สีดำเข้มเต็มพลังด้วย Dual Core แล้วก็มีการทดสอบกล้องนะครับ โดยเทียบเทียบกันระหว่าง iPhone สี่ เอส อันนี้คือรูปจาก iPhone สี่ เอส Galaxy Note Galaxy เอส สาม นะครับเนี่ยอันนี้รูปนี้ สี่ เอส สีจะสดหน่อย Galaxy Note สีจะธรรมดา แล้วก็ Galaxy เอส สาม สีก็จะนุ่มนวลขึ้นนะครับ อ่ามี สี่ เอส Note แล้วก็ เอส สาม สังเกตนะครับว่า เอส สาม กับอีกสองกล้องเนี่ยมันคือ เอส สาม ต้องบอกว่ารูปจะเป็นธรรมชาติไม่สุดสีอาจจะไม่จัดเกินไป แต่ในตัว Note กับตัว สี่ เอส เนี่ยสีมันอาจจะเบลอๆไปบ้างนะครับ เก็บรายละเอียดได้ไม่เท่า เพราะว่าเนื่องจากตัว ซี พี ยู นั้นไม่เท่ากันนะครับอ่ะไปข่าวหน้าต่อไป Cyano เอ่อ CyanogenMod นะครับ เปลี่ยน Boot Animation จาก ซี ไอ ดี Mascot ตัวใหม่มาแทนที่ Andy นะครับ โอ้เท่ทีเดียว ใครใช้ก็รอเลย ตามโดย เอ เอส นะครับ จัด โฟร์ ดี เอ็กซ์ ฉลองครบรอบหนึ่งขวบเอาใจขอเอ่อคอหนังพันธุ์แท้มอบบัตรส่วนลด ห้าสิบ บาท แล้วก็พร้อมเอ่อลุ้นจี้อุ่นใจทองคำฟรีนะครับ มีสไปเดอร์แมนมาใส่มาสคอตโชว์ด้วย แล้วก็ Samsung เปิดตัวโน้ตบุ๊กซีรีส์เก้า Generation ใหม่ที่งาน Com Commart Next Gen นะครับวันที่ เจ็ดถึงสิบ มิถุนายนนี้เข้าไปดูกันได้ วันนี้ที่ แปด แล้วเนอะเหลือเวลาอีก สาม วันนะครับเขาบอกจับจองอ่าตอนนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจจับจองเป็นเจ้าของก่อนใครเพียง เก้าสิบเก้า เครื่องแรกเท่านั้นนะครับอย่าลืมเตรียมเตรียมเงินไปด้วยล่ะเขาไม่ได้แจกนะ <laughs> ตามมาด้วย ดี แท็ก ส่งมอบ Samsung Galaxy เอส สาม สุดยอดเครื่อง Android นะครับ เตรียมพาลูกค้า ยี่สิบ ท่านเดินทางไปเกาหลี แล้วก็เมื่อกี้นี้นะครับที่บอกว่าอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วเนอะตามมาด้วยข่าวต่อมา ASUS Transformer เอ ไอ โอ นะครับแท็บเล็ตแปลงร่างที่รันได้ทั้ง Windows แปด และเอ่อ Android สี่จุดศูนย์ นะครับ หน้าจอ สิบแปดจุดสี่ นิ้วเลยทีเดียว เป็นแบบ multi-touch นะครับ น่าสนใจทีเดียว แล้วก็ Samsung เปิดตัวโน้ตบุ๊กซีรีส์เก้าใหม่นะครับ ที่สุดของงานดีไซน์ แล้วก็ดูในงาน Commart Next Gen อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ในนี้อาจจะละเอียดจะเยอะนิดนึงขอข้ามไปก่อน ตามด้วยสายสายการบินต้นทุนต่ำนะครับ Scoot นะครับ เปิดให้บริการ iPad แทนทีวีหวังประหยัดพลังงานในการใช้ระหว่างบินนะครับ แล้วก็ มีการเปิดตัว Foursquare เวอร์ชันห้า กับ interface ที่ยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยตอนนี้สามารถโหลดผ่าน iOS ได้แล้วนะครับ ส่วน Android ก็จะตามมา ในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มของเมืองไทยนะครับ แต่ผมว่าตอนนี้น่าจะมาแล้วล่ะเดี๋ยวผมลองกลับไปอัปเดตดู แล้วก็ กระทรวงศึกษาธิการนะครับจับมือ Apple พัฒนาแท็บเล็ตสู่การศึกษานอกกรอบนะครับ ก็เดี๋ยวเห็นคุยคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่ก็ตอนนี้กำลังดูดูอยู่ว่าจะยังไงนะครับ เบื้องต้นนี้ก็เห็นว่าเอาแท็บเล็ตของเอ่อ Android เข้ามาก่อน แต่เห็นซึ่งเอ่อตรงตอนนี้ Apple นี่ก็ได้เข้ามาพยายามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Apple Solution of เอ็ม โอ อี นะครับ หรือ Solution แบบครบวงจร ก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีการเอาแท็บเล็ต iPad ราคาถูกมาเข้ามาแทนที่ระบบการศึกษาหรือเปล่า ต่อมางาน อี สาม นะครับ Square Enix Show เอ่อ Anime Philosophy นะครับ กราฟิกเกม Final Fantasy สำหรับเครื่องเล่นในเกมยุคต่อไปนะครับ อันนี้ผมเคยให้ดูในครั้งหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวกันก่อน ตามมาด้วย Running Man in Thailand นะครับ กับ Spygen เอส จี พี Sladen นะครับ คืออะไรไม่แน่ใจ Running Man เป็นรายการช่อง บี เอส บี นะครับ สัญชาติเกาหลี เป็นส่วนหนึ่งของรายการ Good Sunday นะครับ ร่วมกับรายการ Hero พร้อมฉายครั้งแรกวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ถูกฉายบนทีวี หนึ่งพันแปดสิบ ไอ นะครับ หรือ เอช ดี ที วี จัดอยู่ในประเภท Action Variety แปลกใหม่นะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนว่าเขาจะมีการนำมาฉายในเมืองไทยแล้วมั้งนะ ตามมาด้วย ไลน์ นะครับ แอปสุดยอดฮิตมีผู้ใช้กว่า สี่สิบ ล้านคนแล้วนะครับ พร้อมพร้อมฟีเจอร์ใหม่ สี่จุดศูนย์ นะครับ ที่เคยได้บอกข่าวไป แล้วก็มีรีวิว เอ็ม เค แปดศูนย์สอง นะครับ คอมพิวเตอร์ Android ขนาดเล็กราคาถูกนะครับ ราคานี้ก็เห็นบอกว่าประมาณ แปดสิบ เหรียญใช่ไหม แปด สาม ยี่สิบสี่ สองพัน กว่าบาทเองนี่ ถูกมากเลย แล้วก็ Windows ASUS เอ่อ ASUS นะครับรองรับ Virtual Machine รวมรวม Linux นะครับรองรับ Python Java นะครับตอนนี้ Microsoft ประกาศขยายขีดความสามารถแพลตฟอร์ม Windows ASUS อีกหลายอย่างนะครับโดยให้สามารถรันได้หลายระบบนั่นเอง แล้วก็ข่าวต่อมา ไอ เอช เอส ไอ Supply หรือเปล่า ราคาฮาร์ดดิสก์จะไม่ตกลงจนถึงปี สองพันสิบสี่ เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็คือหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมืองไทยก็รู้ๆกันอยู่ว่าเมืองไทยเป็นแหล่งที่ผลิตฮาร์ดดิสก์ของโลกนะครับ พอเมืองไทยเกิดน้ำท่วมฮาร์ดดิสก์ก็ราคาก็เลยแพงกระฉูดรูดแตกไปเลยทีเดียว ก็ตอนนี้ก็กำลังมองดูอยู่ว่าราคาฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ก็คงจะไม่ลงไปจนถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อฮาร์ดดิสก์ก็ซื้อไปเถอะ แต่จะซื้อฮาร์ดดิสก์แบบ external ตอนนี้ราคาลงแบบพวบๆเลยล่ะ ข่าวต่อมา I am Buddhist นะครับ หรือเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับ แอปเพื่อพุทธศาสนิกชนนะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้แล้วก็คือ I am Buddhist ผมไม่แน่ใจว่าออกออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แอปนี้สามารถเข้าไปโหลดกันได้ใน App Store ของทาง iPhone เท่านั้นนะครับ Android ยังไม่มีนะครับ ตามมาด้วย Software Park Thailand จัดเสวนาถ่ายทอดสด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันสิบสอง Conference วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ โดยในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลาประมาณ สี่ทุ่มถึงตีสองนะครับ ก็ได้รับได้รับเกียรติ เช่น ผอ. Software Park นะครับ กลุ่ม community นักซอฟต์แวร์แอปมาร่วมกันชม แล้วก็เสวนา ซึ่งทางผู้จัดคิดว่าจะสร้างสีสันและประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมซอฟต์แวร์บนมือถือนะครับใครสนใจก็อีเมล หรือโทรไปเลยดีกว่า โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง นะครับ ภายในวันศุกร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า แจ้งชื่ออีเมล แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ไปที่ยังคุณวิศวกรนะครับ ตามมาด้วยเรื่องของ Foursquare ห้าจุดศูนย์ และ iOS นะครับ อันนี้เป็นการรีวิวย่อยๆนะครับ ดูน่าสนใจทีเดียว เดี๋ยว Android ก็ตามมาใจเย็นนิดนึง ตามมาด้วย ASUS Consumer นะครับ Happiness สองจุดศูนย์ Palette Notebook ที่งาน Commart Next Gen สองพันสิบสอง นะครับ โอ้ มีรายละเอียดมากมายนะ เช้านี้อย่าไปดูกัน Mozilla สาธิตเว็บ เอ พี ไอ ทำงานได้จริงเว็บเว็บแอปที่เข้าถึงฮาร์ดแวร์มือถือได้นะครับ โอ้ Firefox ก็ยังพัฒนาต่อไปนะครับ ตามมาด้วย C เอ่อขอโทษครับ N Computing นะครับ ลงนามแต่งตั้ง Synnex และ Prime นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายในการให้บริการในประเทศไทย บริษัทอะไรเนี่ย เจ้าของ Solution N Computing นะครับ ผู้นำนวัตกรรม Desktop Virtual Virtualization นะครับ ครอบคลุมทั้งภาคการศึกษาและธุรกิจ ตามมาด้วย Oppo Finder นะครับ มาพร้อมโหมดช่วยถ่ายภาพที่สุดที่ชื่อว่า Rewind นะครับ แล้วก็มีสภากาชาดไทยใช้เทคโนโลยี Business Analytics นะครับ ช่วยวิเคราะห์การระบาดของโรคเอดส์นะครับ โอ้ใช้ทุกอย่างก็จบแล้ว ตามมาด้วย True Move H นะครับ ร่วมกับ เอช ที ซี มอบรางวัลแพ็กเกจเที่ยวสิงคโปร์มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วก็แผนที่ Google Map แบบออฟไลน์กำลังมาไม่ต้องมี Data Plan ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ AirPad นะครับ Metal นะครับ แท็บเล็ตราคาเบาๆมาแล้วนะครับ มีทั้งจอ สิบ นิ้วและ แปด นิ้วรันระบบ Ice Cream Sandwich เดี๋ยวราคาอยู่ขอดูนิดนึง ไม่บอกราคาจบเพจ <laughs> ลือหึงซัมซุงเตรียมปล่อย Galaxy Note สอง ตุลาคมนี้นะครับมาลือกันต่อไป สเปคออกแล้วบอกด้วย ต่อมา Acer นะครับ เตรียมปล่อยแท็บเล็ต Android สอง รุ่นหลัง ประมวลผลระดับแรง quad core ได้นะครับ ก็มีจอ เจ็ด นิ้วกับ สิบ นิ้วแน่นอนครับ คล้ายๆชาวบ้านเขาแหละ แล้วก็มาดูคลิปชิ้นชิ้นส่วนฝาหลังของ iPhone ห้า ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงรุ่นเดิมรุ่นเดิมถึง ห้า จุดนะครับ ก็มีด้านบนของตัวเครื่อง ที่ไม่มีช่องเสียบหูฟังแต่ย้ายลงไปอยู่ด้านล่างแทน ขนาดของช่องใส่ซิมมีขนาดเล็กลงกว่าเดิม แล้วก็ตัวเครื่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดของช่องลำโพงใหญ่ขึ้น แล้วก็ขนาดช่องเสียบชาร์จไฟที่เล็กลง รู้สึกตั้งแต่ ตั้งแต่ทิมคุกมาเป็น ซี อี โอ นี่อะไรอะไรก็ใหญ่ขึ้นไปหมดเลย ตามมาด้วย เอช ที ซี นะครับ ประสบปัญหารอบด้านออกบอกมาบอกนักลงทุนว่าไตรมาสที่สองปีนี้ยอดขายตกฮวบนะครับนำหุ้นดิ่ง New Low นะครับ ก็คือยอดตกต่ำ ครั้งครั้งใหม่นะครับ นับเป็นนับตั้งแต่เข้าตลาดมา โอ้ น่าเสียใจจริงๆสงสัย ดี ซี วัน Series ดันไม่ถึงเป้านะครับ ตามด้วย ซัมซุงลงทุนโรงงานผลิตชิปเพิ่มนะครับ ตั้งเป้าผลิตให้ได้ ยี่สิบ และ สี่สิบ นาโนเมตร ภายในปลายปีหน้านะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ย ชิปเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง นาโนเมตรอยู่ แล้วก็กำลังจะก้าวสู่ที่ ยี่สิบสอง นาโนเมตรหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ไอชิป Ivy Bridge ของ Intel Core เอ่อ Intel Gen สาม เนี่ยครับ i-Series Gen สาม เนี่ย มันอยู่ที่ ยี่สิบสอง นาโนเมตรนะ แต่ชิป เอ่อ quad core ล่าสุดของ Tegra ทรี เนี่ยที่ผมจำได้คืออยู่ที่ ยี่สิบแปด นาโนเมตรเพียงสู้ไม่ได้ก็คือ จะต้องรอดูต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับ ตามมาด้วย สาม เอ็ม จับมือ Nanosys นะครับ ผลิตฟิล์มและจอ แอล ซี ดี ที่ใช้เทคโนโลยี คิว ดี อี เอฟ นะครับ แสดงผลแสดงผลสีได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อู้จะสดไปไหนแล้วนี่ ตามมาด้วย Jetway นะครับ Alpha ห้าหกศูนย์ Android รองรับการทำงาน สอง ซิมการ์ดนะครับ หนึ่ง สอง อันนี้คงเป็น Micro เอส ดี นะครับ เป็น Android สี่จุดศูนย์ Ice Cream Sandwich นะครับ แล้วก็หน้าจอสัมผัส ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจอ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ กล้องหลัง ห้า ล้านนะครับ แล้วก็ เอ่อ ซี พี ยู แค่ หกร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น แรมแค่ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ก็พอใช้กันได้ ตามมาด้วยมือมือถือแบรนด์ดังยกทัพจัดโปรโมชั่นพิเศษงานบางกอกโมบายโชว์นะครับ ที่ศูนย์เอ่อที่ซีคอนสแควร์ชั้น G นะครับ โดยทางเจมาเป็นคนจัดนะครับ งานนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเคนะ ตามเอ่อเห็นบอกว่าในมุมโบชัวมีบอก cover dance นะครับ รอบตัดสินวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็มีการแจกมือถือวันละเครื่องเออวันละสามเครื่องนะครับโดยเห็นบอกว่ารอบบ่ายสองเป็น Galaxy เอส สาม รอบสี่โมงเย็นเป็น เอช ที ซี วัน เอ็กซ์ แล้วก็รอบหกเอ่อ รอบหกโมงเย็นเป็น Nokia เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับที่เป็น Windows Phone แล้วก็ Pocket ทำแอปบน Android ไม่ได้ลำบากมากออกหน้าสนุกด้วยซ้ำนะครับความยากลำบากในการพัฒนาแอป Android ก็คงทราบดีนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจากทางใดนะ เขาบอกต่อไป Pocket ก็คือเพิ่มเครื่องมือทดสอบอีกปัจจุบันมีสิบสามเครื่องเท่านั้น ไหนไหนไหนขอดูหน่อย อ่ะเดี๋ยวข่าวข้ามข่าวไปต่อไปก่อน ตามมาด้วยรวมข่าวลือ iPhone รุ่นต่อไปกล้องหน้ากล้องกล้องหลังตัวเดียวกับ iPhone สี่ เอส นะครับกล้องหน้า เอช ดี แล้วก็คลิปเทียบฝาหลังกับรุ่นเก่านะครับพูดง่ายๆคือ iPhone ห้า เนี่ยไม่ได้มา เปลี่ยนอะไรกล้องมากนักแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวกล้องหน้าซะมากกว่าคือกล้องหลังไม่ได้เปลี่ยนแต่เปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหน้าคาดว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวเดียวกับ Galaxy เอส สาม นะครับ แล้วก็ Apple ฟ้องศาลขอให้แบน Galaxy เอส สาม ในสหรัฐนะครับออกแบนทำไมล่ะ ก็บอกว่าในคำฟ้องของ Apple ระบุว่า Galaxy เอส สาม เทคโนโลยีเดียวกับ Galaxy Nexus ที่ Apple ฟ้องละเมิดสิทธิไปก่อนหน้านี้โดยสิทธิดังกล่าวมีสองรายเออสองอย่างก็คือ Unified Search นะครับแล้วก็ Link for Structure นะครับด้านโฆษก Samsung แถลงว่า Galaxy เอส สาม วางขายตามตามกำหนดเดิมคือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้แต่บอกว่ายินดีจะต่อสู้กับ ตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับข่าวต่อมา Facebook เริ่มใช้ระบบ เอ่อ Recurring Billing ในสหรัฐอเมริกาแล้วแล้วก็ในเมืองไทยจะเร็วๆนี้นะครับเมื่อครั้งงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันสิบสอง มาต้นปีนะครับ Facebook เคยแถลงว่าทำระบบ Recurring Billing นะครับคือเป็นการลงบัญชีค่าใช้จ่ายกับบิลค่ามือถือ Operator เพื่อช่วยซื้อสินค้าผ่าน Facebook เครดิตทำได้สะดวกมากขึ้นโดยไม่ต้องจ่ายเองแต่ลงบิลค่ามือถือแล้วหักบัตรเติมเงินแทนนะครับ ก็เดี๋ยวเมืองไทยคงมาเร็วๆนี้แหละตามมาด้วยริมเลิกขาย BlackBerry Playbook รุ่น สิบหกกิกแล้ว โดยเหลือเพียงแต่รุ่น สามสิบสองกิกและ หกสิบสี่กิกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข่าวเรื่อง Oracle Cloud เอ่อ Oracle Cloud นะครับเปิดตัวยกระดับเกือบทุกอย่างของ Oracle ขึ้นกลุ่มเมฆนะครับ ตามมาด้วยงาน Computex ASUS เปิดตัว S Series โน้ตบุ๊กลูกผสม Ultrabook บาง ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับมีไดรฟ์ ดี วี ดี ด้วย นายกเปิดโครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทยแจกแท็บเล็ต หนึ่งพัน เครื่องแรกนะครับกระจายไปสี่ภาคเรียบร้อยแล้ว โดยมีพิธีส่งมอบไปวันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Samsung เตรียมเปิดตัวบริการเกมบนกลุ่มเมฆเล่นผ่านทีวีโดยตรงนะครับ ข่าวต่อมาอนุมัติ การกสทช.ลงมติสัญญา แคท ทู ผิดกฎหมายแน่นอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป แต่ True Move H ก็ยังจัดโครงการร่วมกับ เอช ที ซี มอบแพ็กเกจเที่ยวสิงคโปร์สามวันสองคืนมูลค่ารวมกับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อนะครับ ตลกดีนะตามด้วยแบไต๋ไฮเทคแก้คลิปแล้วนะครับ ก็คือทริปนี้จะเป็นมีแค่สองข่าวใหญ่ก็คือ Synnex จัดงานเปิดประสบการณ์ใหม่กับ Intel Core ที เอ็ม Generation สาม นะครับ ตามมาด้วยโปรโมทนะครับ หนัง Behind the Scene เอ่อ the Scene นะครับของ เอ่อทางรายการแบไต๋ที่ฉลองครบรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเรื่องของข่าวลือจากไต้หวันนะครับ ที่ iPhone ห้า มีขนาดบางกว่า iPhone Galaxy เอส สาม นะครับ บางเพียง เจ็ดจุดเก้า มิลพร้อมกล้องหน้าระดับ เอช ดี นะครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ Toshiba Excite เจ็ดจุดเจ็ด Pack A Beautiful Screen นะครับ ก็คือจอสวยเหมือนกับ Galaxy Tab เจ็ดจุดเจ็ด แต่สเปคไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไร ตามมาด้วย Cracking Open the Toshiba Excite สิบ นะครับ ก็คือแกะ แท็บเล็ตของ Toshiba ขนาด สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็แจกแอปฟรีพี่ฮิวโก้นะครับ เกมโชว์บนทีวีในยุค เก้าสิบ นะครับ ตอนนี้กลายเป็นแอปบน iPhone ให้โหลดฟรีกันแล้ววันนี้ ตามมาด้วยอ้ำพัชราภานะครับ มาเปิดตัว Samsung Galaxy เอส สาม นะครับ ในวันนี้ เนื่องจากในวันที่ผ่านมาวันที่ เจ็ด เนี่ยมีงานเปิดตัว Galaxy เอส สาม อย่างยิ่งใหญ่ในเมืองไทยนะครับ น่าสนใจทีเดียว ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ ไอ ที News นะครับ สามารถติดตามเทปย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ ที วี ดอท สี่ ที เค ดอท คอม นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไป เอ่อ อายจังวันนี้เน็ตช้า สามารถไปกด subscribe กันได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช หกสี่ ที เค ที วี นะครับ ไหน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  อ่ากด subscribe กด subscribe ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถไปกดไลค์กันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สี่ ที เค ที วี นะครับ ถ้า ใครอยากติดตามเทปย้อนหลังแบบอัปเดตทันใจก็แนะนำกดไลค์ผ่าน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะ auto feed ให้ตลอด ส่วนถ้าเกิดอยากต้องการรู้ทันทีแนะนำกด Subscribe ใน YouTube นะครับขอบคุณมากที่ตามชมในเทปนี้นะครับ หากมีอัปเดตอะไรในตัวใหญ่ ไอ ที News ใหม่อีกสองชั่วโมงถัดไปผมจะมาอัปเดตกันนะครับ ในช่วงรอบของเที่ยงวัน วันนี้ง่วงแล้วอ่ะ ขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับยังไงเทปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ